กระผมอดิศรเพียงเกษครับ ผมเห็นสสสมุทรปราการขออนุญาตเอ่ยนามสสกรุงศรีวิไลนะครับ ก้มลงกราบพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เมื่อคราวไปตรวจราชการที่สมุทรปราการ พูดตรงไปตรงมานะครับเห็นแล้วทุเรศว่ะ ทุเรศ ศักดิ์ศรีความเป็นผู้แทนราษฎรไม่มีเลย ผมได้รับการสั่งสอนจากครูบาอาจารย์พ่อแม่บอกว่า ควรยกย่องควรกราบไหว้บิดามารดา ครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายาย ไม่ใช่มากราบคนที่ไร้ที่มา ไร้ทิศทางในระบอบประชาธิปไตย การก้มกราบคุณประวิตรวงษ์สุวรรณก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวของคุณกรุงศรีวิไลนะครับ แต่ถ้าเป็นผมนี่ ผมไม่กราบนะครับผมจะเตะ คนอย่างคุณประวิตรนี่ <laughs> มันไม่คู่ควรจะอยู่บน เวทีการเมืองของประเทศไทยครับ เอาเฉพาะเรื่อง แหวนแม่นาฬิกาเพื่อน อยู่ในบ้านพักทหารเมื่อเกษียณอายุแล้วไม่ยอมออกก็พอแล้วครับ มันไม่ควรจะกราบมันควรจะเตะมันควรจะตบ <laughs> โทษนะครับผมไม่ได้ใช้ความรุนแรง ไม่ได้ประโยชน์อะไรครับคุณกรุงครับ ผมขอวิงวอนให้คนสมุทรปราการปากน้ำ ได้พิพากษาคุณกรุงศรีวิไล ในการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับอับอายขายหน้า คนปากน้ำ เป็นสสอยู่ดีๆ เขาบอกว่าโจรก็กราบโจร คนดีก็กราบคนดีคนชั่วก็กราบคนชั่วอะไรทำนองนั้นนะครับ ผมไม่ได้ว่าใครเป็นโจรนะครับ แต่คนไหนเคยร่วมหรือทำการรัฐประหารถือว่าเป็นโจรปล้นอำนาจทั้งนั้นแหละครับ ผมไม่เห็นด้วยนะคุณกรุงศรีวิไลอย่าโกรธกันนะครับ ผมทุเรศในตา คุณเป็นนักแสดงจนลืม เป็นดาราจนลืมความเป็นจริง ว่าประชาชนเนี่ยเขาเกลียดประวิตรวงษ์สุวรรณเดินเหมือนเป็ด แหมเดินปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊กไม่มีภาวะอะไรที่จะต้องไปก้มกราบ ผมไม่เห็นด้วยกับคุณกรุงศรีวิไล ทุเรศ ทุเรศไม่มีศักดิ์ศรีของความเป็นผู้แทนราษฎรครับ